สวัสดีครับผมธนาพล จีรเดชภัทร์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรีครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2551 ครับ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย และเมื่อมาเป็นครูแล้วเนี่ย ทำงานได้สักปีหนึ่งเนี่ยเราเองก็รู้สึกว่า เราอยากจะเป็นผู้บริหารตั้งแต่ปี 52 เราเองก็ไปดูซิว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้เป็น ก็ พบว่าเราต้องจบปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษาแล้วก็เป็นครูอยู่ประมาณ4ปี ถึงจะสามารถสอบในตำแหน่งรองผู้อำนวยการได้ ก็เลย ไปเรียน จบมาปุ๊บก็รอเวลาพอเป็นครูครบ4ปีปี 55 ก็สามารถสอบรองผู้อำนวยการได้ จากนั้นปี 55 ก็เป็นรองผู้อำนวยการอยู่2ปี ก็จะสามารถสอบผู้อำนวยการได้ก็สอบผู้อำนวยการตอนประมาณปี 58 ดังนั้น เมื่อปี 58 ก็ได้ออกมาเป็นผู้บริหารการศึกษาโดยโรงเรียนแรกที่มารับตำแหน่งผู้อำนวยการก็คือโรงเรียนพระพุทธบาทพระนกุวิทยาที่อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ นี่ก็เป็นเส้นทางจากครูสู่ผู้บริหารตั้งแต่ปี 51 จนถึงปี 58 ก็ใช้เวลาประมาณ7ปีครับ ทำไมถึงอยากเป็นหรอ มี2มุมมองแล้วกันมุมมองแรกก็คือ เชื่อป่ะ อยากเป็นเพราะเราเจอผู้บริหารที่แบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ไม่สามารถเป็นแบบอย่างได้มั้ง ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ คือตั้งแต่สมัยที่ เราเป็นครูอัตราจ้างและเป็นพนักงานราชการเมื่อกี้นี้เล่าข้ามก่อนที่จะบรรจุปี 51 เนี่ยเคยเป็นอัตราจ้างกับพนักงานราชการมารวม3ปี ตอนนั้นแหละเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้บริหารตั้งแต่ก่อนบรรจุเป็นข้าราชการอีก ก็คือ ท่านผู้บริการท่านเนี้ย เขาจะมาประมาณ 9 โมง 9 โมงครึ่ง 10 โมงพอมาถึงก็จะเข้าไปอ่านหนังสือพิมพ์ที่ห้อง แล้วก็ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น สูบบุหรี่ในห้องทำงาน แล้วก็ปล่อยให้คุณครูทำงานเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคุณครูก็มีอยู่แค่ 4-5 คนก็ปล่อยให้คุณครูทำงาน เราเองก็ทำงานแต่ก็ทำด้วยใจนะก็ชอบทำแหละก็ทำงานหลายอย่างจนกระทั่งเราคิดว่าเฮ้ย อย่างเงี้ย คิดในใจนะกูก็เป็นได้วะผู้บริหาร ก็จึงเป็นน่าจะเป็นความรู้สึกแรกมั้งที่เรารู้สึกว่า เราเจอผู้บริหารที่แบบ ไม่ค่อย work ก็เลยอยากเป็นผู้บริหารและคิดว่าตัวเองสามารถเป็นได้ก็เลยสอบบรรจุ เนี่ยคือเส้นทางแรกนะครับคือไอเดียแรกส่วนอีกไอเดียหนึ่งมุมมองหนึ่งก็คือ เราเจอผู้บริหารที่ เป็นไอดอลเราเจอผู้บริหารต้นแบบ ในขณะที่เราเข้าไปทำงานเป็นครูผู้ช่วยโชคดีที่มีผู้อำนวยการ ที่เป็นต้นแบบให้เราอยู่หลายท่านด้วยกัน นะครับเช่น ท่านแรกก็คือท่านผู้อำนวยการธนากรฉันทปราโมทก็เป็นผู้อำนวยการท่านแรกที่มีมุมมองการบริหารใหม่ๆแล้วก็คอยแนะนำฝึกฝนเรา นะครับ แล้วก็จะมีผอ.เนตร เล่าประชา ผอ.สุภาวดีวงศกุล และอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามก็จึงเป็นที่มาว่า ทำไมถึงอยากเป็นผู้บริหารเพราะเรามี พี่ๆที่เป็นต้นแบบครับเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนเขาอยากทำงานให้ได้เหมือนเขาครับ ข้อจำกัดเหรอ เราเป็นรองผู้อำนวยการตั้งแต่รองผู้อำนวยการเลยเนาะตอนอายุ31ถามว่าอายุน้อยไหมก็ถือว่าน้อยเนาะแล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการตอนอายุ34อันนี้ก็น่าจะก็น้อยเหมือนกันเนาะถามว่าเป็นข้อจำกัดไหมเอามุมมองตอบตามความคิดตัวเองนะ ถือว่าเป็นจุดแข็งด้วยซ้ำ จุดแข็งในที่นี้ก็คือ ตำแหน่งอ่ะมันเป็นแค่หัวโขน มันเป็นหมวกใบหนึ่งที่เราสวมไว้เฉย ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งผู้อำนวยการหรือว่าผู้บริหารอะไรอะไรหรอก คนทุกคนเนี่ยสามารถเป็นผู้นำได้ สามารถมีภาวะผู้นำได้มันอยู่ที่การกระทำของเราเขาจะมีคำกล่าวว่า if you are good enough you are old enough คือคุณเก่งพอคุณก็แก่พอ เราคิดว่ามันเป็นจุดแข็งจุดแข็งในที่นี้ก็คือ เราไม่ได้คิดว่าเราไปเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาเขา เราก็แค่เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญหน่อย ที่จะต้อง คอยหาจิ๊กซอว์ อีกหลายๆตัวก็คือ คุณครูนั่นแหละ หรือว่ารองผู้อำนวยการเนี่ย มาต่อช่วยกันต่อภาพให้มันเป็นภาพโรงเรียนที่สมบูรณ์ เราคิดแบบนี้ จึงมองว่าไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยมันอยู่ที่การวางตัวของเราอยู่ที่แนวคิดอยู่ที่มุมมองและการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร เราอยู่กันแบบพี่เพื่อนน้องเช่นเราเจอคุณครูที่อาวุโส เราก็เรียกเขาพี่ บางทีอาจจะคำๆเรียกป้าแกล้งๆหยอกเขาหรือบางทีอาจจะเรียกเขาแม่เพราะคนรุ่นนี้ก็ถือว่ามีวัยอายุเพียงเท่าๆกับแม่เราเลย และเราใช้ความจริงใจในการทำงาน อายุน้อยเนี่ยเป็นเสน่ห์จริงๆนะพี่ครับตรงเนี้ยเอ้ยทำยังไง เราก็บางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมดถูกไหม แต่เราเนี่ยเข้าหาเขายิ่งพี่ที่รุ่นอายุเยอะๆแล้วอ่ะเขามีประสบการณ์เขาทำงานมาเป็น10 ปีแล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ย เราจะสามารถดึงศักยภาพเขาพาเขาทำได้ไง เขาเนี่ยเชื่อในตำแหน่งบทบาทเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนนี้คือผู้อำนวยการถูกไหมเขาเชื่ออยู่แล้วแต่เขาจะเชื่อยิ่งขึ้นถ้าเราไม่ไปทำตัวเป็นเจ้านายเขาทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานเขาอะ ตรงนี้แหละ มันจะเป็นเสน่ห์แล้วมันจะได้ใจเขา ดังนั้นผมมองว่า ไม่ใช่ข้อจำกัดหรืออุปสรรคใดๆ แต่ถามว่าก็มีบ้างไหมก็มีบ้างเพราะว่าในระบบ ราชการไทยหรือระบบสังคมไทยเนี่ยเป็นระบบเคารพ อาวุโส ถูกไหมดังนั้นตรงนี้อาจจะเจอปัญหาแรกๆว่าเฮ้ยอายุน้อยอดสอบมาเปล่าจะเจ๋งแค่ไหนลองของไหม ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราแหละถ้าเราไม่เรียนรู้ ถ้าเรา ไม่เข้าหา ถ้าเรา ทำตัวเหมือนแบบเป็นเจ้านายอย่างที่บอก ตรงนี้แหละมันก็จะกลายเป็นมหาอุปสรรคเกิดจากตัวเราทั้งนั้น มันอยู่ที่ตัวเราอย่างที่ผมตอบไปตั้งแต่ต้น นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จหรอ โห ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่า มันใช้หลายปัจจัย ตอบจากประสบการณ์แล้วกันก็น่าจะเป็น แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำพูด ทำให้ดูอยู่ให้เห็น Leadership is action not position ฟิลประมาณนี้คือตัวเราอ่ะ เราต้องเป็นต้นแบบ คือเราคือเบอร์หนึ่งถูกไหม ถ้าเรามีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานถ้าเราครองตนครองคนครองงานคำพูดพวกนี้เราคุ้นหูอยู่แล้วอะแต่ทีเนี้ยเราจะนำสู่การปฏิบัติได้อย่างไร ดังนั้น มันจึงเป็นที่มาของ คำที่ใช้ในการทำงานมาตลอดเลยก็คือ go together go further work with heart miracle happens ที่มาของคำนี้แหละ คือน่าจะคือปัจจัยแห่งความสำเร็จ ก็เพราะว่า ไปด้วยกันไปได้ไกลทำด้วยใจเกิดได้จริงหมายความว่า ในการทำงานเนี่ยทีมเวิร์กถูกไหม คือถ้าเราเก่งคนเดียวทำคนเดียว เราไม่สร้าง ครูที่เก่งๆเราไม่พัฒนาเขาเราก็จะรู้สึกเหนื่อย แต่ถ้าเกิดเรา ก่อนที่เราจะเป็นผู้นำเนี่ย เราต้องพัฒนาตัวเองถูกปะ เพื่อให้เป็นงานนู่นนี่นั่นให้ครบแต่เมื่อเรามาเป็นผู้นำแล้วอะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องพัฒนาผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยหลักการนี้ก็คือไปด้วยกันไปได้ไกลคือพยายามพัฒนาผู้อื่นรอบตัวเรา นะครับเขาจึงมีคำกล่าวของคงเม้งที่บอกว่า สุดยอดของผู้นำเนี่ยคือการทำงานให้สำเร็จผ่านผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไปด้วยกันแบบนี้มันถึงจะไปได้ไกลมันจะเป็นทีมเวิร์กมากไปเป็นทีม อันนี้คือปัจจัยความสำเร็จนะครับและทำด้วยใจเกิดได้จริงเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราทำงานด้วยหัวใจอ่ะผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะถูกซึมซับในแต่ละวันแต่ละวันของการทำงาน ครูหรือว่าคนรอบข้างนักเรียนผู้ปกครองชุมชนเนี่ยเขาจะรู้ ว่าเราอ่ะตั้งใจทำงานว่าเราจริงใจในการทำงานเราอุทิศตนเรามุ่งมั่นที่จะดูแลลูกหลานของเขาจริงๆตรงนี้มันคือปัจจัยแห่งความสำเร็จในนิยามที่ประสบพบเจอและเป็นประสบการณ์ที่อยากที่จะบอกเล่าสู่คนฟังน่าจะเป็นเรื่องนี้ อีกอันนึง น่าจะเป็นเรื่องของแนวคิด เขาบอกว่า attitude is everything คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคตินะ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เราถ่ายทอดออกไปการกระทำทุกอย่างมันอยู่ที่แนวความคิดความเชื่อปรัชญาในการทำงานของเรา ดังนั้นสิ่งนี้ ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีต่อคนรอบข้างคิดบวก มี soft skill เยอะๆมี mindset ที่ดี อันนี้มันคือ skill เบอร์ต้นๆของผู้บริหารเลยนะ มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่บอกได้ว่าปัจจัยนี้แหละ คือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้น จากที่ได้เป็นผู้บริหารมาประมาณสัก 6-7 ปีแล้ว นะครับ ปัญหาที่เคยเจอและหนักใจหรอ <laughs> ถ้าบอกว่าไม่มี โลกสวยเกินไปปะ คือ เรามองว่า ปัญหามันเหมือนขนมอะคือถ้าเกิดเรามาเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย เรารู้อยู่เลยว่า เราเนี่ยมีหน้าที่มาแก้ปัญหาหรือมาพัฒนาถูกปะดังนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วอะ เราก็เลยรู้สึกว่าปัญหา ที่ทำให้หนักใจและเจอ มีแต่เราสามารถรับมือกับมันได้อะ แต่ถ้าเกิดจะให้ยกตัวอย่างนี้หรอ ก็เอานี้ละกันแน่นอนปัญหาที่น่าจะเจอกันส่วนใหญ่ก็คือเรื่องคน ยากที่สุด เจอเรื่องคน คือหมายความว่า ไม่ว่าเราจะตัดสินใจไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะ มันจะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยถูกไหมฮะ มันอยู่ที่เราจะสื่อสารยังไงที่จะโน้มน้าวเขายังไงให้ที่ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่อยากไม่เห็นด้วยหรอกนะแต่เขายังไม่รู้วิธีคิด เราไม่ได้สื่อสารไปหรือยังไม่รู้เหตุและผลบางทีเราสั่งการไปตุมหนึ่ง เขาอาจจะมีวิธีคิดอยู่อีกแบบหนึ่งแต่เราดันสั่งไปเลย ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะสั่งการอะไรก็ตามเนี่ย มันต้องสื่อสารให้ชัดถึงวิธีคิดและก็อย่าลืมฟังเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งตูมตูมตูมแล้วไม่ฟังเขาเลย ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องคนมันเกิดจากตรงนี้ แล้วก็หลักที่จะใช้เนี่ย จะใช้คำว่า ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจ คือปัญหาเรื่องคนเนี่ยบางที คนนี้จะแบบนี้ผอ. เคยมาสแกนนิ้วได้ 8:10 ทำไมตอนนี้มาเปลี่ยนเป็น 7:50 บางทีตอนเย็นเนี่ยออกไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ได้เขียนขออนุญาต อันนี้ยกตัวอย่างเล็กน้อยนะ ถ้าเราไปตามใจเรื่องพวกเนี้ย โดยไม่ยึดหลักการเข้าไว้อะ ร้อยคนร้อยแบบ เราตามใจเขาได้ไม่หมดหรอก แต่ถ้าเกิดเราตามใจหลักการซึ่งมันมีหลักการเดียวการอยู่ในสังคมหมู่มากเนี่ย จะต้องมีหลักการ แล้วก็ให้คนหมู่มากเนี่ยทำตามกฎกติกานั้น อันนี้ก็จะป้องกันปัญหาเรื่องคนได้ ก็คือยึดหลักของความถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจแต่ถ้าจะเป็นสุดยอดนักผู้บริหารนะ ถ้าทำเรื่องเรื่องหนึ่งให้ทั้งถูกต้องและถูกใจได้เนี่ย อันเนี้ยถือว่าสุดยอด ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ ผู้นำที่เป็นต้นแบบ เยอะอะ <laughs> มีไอดอลในดวงใจหลายคน คือคำว่าเป็นผู้นำที่เป็นต้นแบบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้อำนวยการก็ได้นะ ผู้นำที่เป็นต้นแบบก็ เริ่มต้นก็น่าจะคุณพ่อคุณแม่เอา คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่างคุณพ่อเนี่ย เป็นคนที่ friendly ชอบช่วยเหลือผู้คน อาสาอะไรเงี้ยเราก็เห็นพ่อเป็นผู้นำเรื่องเนี้ย เราก็เอามาปรับใช้โตขึ้นมาอาจจะติดนิสัยคุณพ่อมาคุณแม่ก็เป็นผู้นำเรื่อง ความอดทนความขยันนะ ความมุมานะเราก็จึงมีลูกอึดเยอะ ส่วน ผู้นำในความพยายาม ก็อาจจะไม่น่าเชื่อนะคือเดวิดเบคแฮม คือเคยอ่านหนังสือเขาเจอแล้วรู้สึกปลื้มเขาก็คือ เวลาที่คนเขาซ้อมฟุตบอลเนี่ยซ้อมกัน2ชั่วโมงเสร็จแล้วเขากลับบ้านแต่เบคแฮมเนี่ยเขาจะอยู่ต่อครึ่งชั่วโมงเสมอเพื่อฝึกซ้อมลูกฟรีคิกเขาจะเตะฟรีคิกจนโค้ชจนผู้จัดการทีมต้องมาไล่ออกจากสนามแบบกลับบ้านได้แล้วเขาเลิกฝึกกันแล้ว เราไปอ่านเจอเรารู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นแบบอย่างของคำว่า ไม่สำเร็จ ก็ไม่เลิก ล้มเหลวก็เตะใหม่ก็ลุกขึ้นมาใหม่ ก็กลายเป็นผู้นำอีกคนหนึ่งในชีวิตนะ ส่วนถ้าเป็นผู้นำทางด้านผู้บริหารเนี่ยก็ มีท่านผอ.ธนากร เจ้านายคนแรกตอนนั้นเป็นบรรจุครูผู้ช่วยได้อยู่กับท่านประมาณ2ปี ท่านผอ.สุภาวดีวงศกุลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสามย่านรังสิตแล้วก็สวนกุหลาบรังสิตคนเนี้ย ไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงาน ก็คือ ได้เข้าไปทำงานที่โรงเรียนที่ท่านเคยอยู่ แล้วได้ไป ทำงานในวัฒนธรรมองค์กรที่ท่านสร้างไว้ เห็นปะขนาดไม่เคยร่วมงานก็ยังเป็นไอดอลคือเราได้ซึมซับบรรยากาศของการทำงานและวิธีการทำงานของเขา เราเห็นเขาเราก็เลยคิดว่า ท่านผอคนนี้สง่างามแล้วเก่งอ่ะ ก็อยากเป็นแบบเขาบ้าง นะครับ ส่วนผู้นำอื่นๆอีกก็มี ตอนมาเป็นผู้ในการแล้วเนี่ย ก็มีพี่สัก2คนที่เราถือว่าเป็นต้นแบบก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับก็ ตอนนี้ยังไม่เกษียณหนึ่งคนคือท่านผอ.ทิพย์แก้วก็เป็นพี่ชายที่แบบ เขามีทักษะบริหารที่กลมกล่อมอ่ะ เก่งด้วยได้คนด้วยได้งานด้วยเพราะบางทีด้วยอายุน้อยบางทีเราได้งานแต่เราอาจจะยังไม่ได้คนถูกปะดังนั้นเราก็ค่อยๆฝึกจากผู้นำเหล่านี้ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านผอ.เฉลียวไตรพิพัฒน์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ท่านนี้ก็เป็นผอ.นักพัฒนา มีปัญหาอะไรก็ตามเราก็จะปรึกษาท่านผอ.ทิพย์กับท่านผอ.เฉลียวไตรพิพัฒน์นี่แหละ คืออย่าลืมว่าในเมื่อเราเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ย บางเคสบางกรณีเนี่ยเรายังไม่เคยเจอ เราไม่สามารถแก้ได้หรอกแต่ถ้าเกิดเราไปถามรุ่นพี่ที่เป็นต้นแบบเนี่ย เขาเคยผ่านมาแล้วเขาเรียกว่า case study เจอปัญหานี้แก้แบบนี้สิ เจอปัญหานี้แก้แบบนี้สิมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ไวขึ้น ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยก็คือผู้นำ ที่ เป็นต้นแบบและเชื่อว่าวันข้างหน้าเราก็อาจจะมีผู้นำที่เป็นต้นแบบอีกแต่วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนครับ ฝากให้คนรุ่นใหม่ใช่ไหม ก็ เอาเป็น คำของ Walt Disney ละกันก็คือ if you can dream you can do it ถ้าคุณฝันถึงมันได้คุณก็ทำมันให้เป็นจริงได้ คำกล่าวเนี้ย ผมเองเชื่อว่าตอนเนี้ย คนทุกคนมีความฝัน คุณกล้าที่จะฝันแล้วอะวันนี้คุณก้าวเข้ามาเรียนบริหารการศึกษาแล้วอะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะเป็น รองผู้อำนวยการผู้อำนวยการ เพื่อมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงการศึกษา ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือเมื่อกล้าฝันแล้วอะ เมื่อตอนลงมือทำอะขอให้ทำด้วยใจเกิดได้จริง ขอให้เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่ มีทัศนคติที่ดี มี mindset มี soft skill เยอะๆเปิดใจให้กว้าง อยู่กับผู้คนให้ได้อย่าคิดว่าเราอะ คือเบอร์หนึ่งแล้วต้องไปสั่งเขาเดี๋ยวในโลกของการบริหารจัดการอะมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเราไม่ใช่เจ้านายแล้ว เราก็คือเพื่อนร่วมงานเพียงแต่ว่าเรามีตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาแค่นั้นเอง ดังนั้นอนาคต เราไปสอบใครๆก็สามารถท่องหนังสือสอบได้ แล้วก็มาเป็นผู้บริหารก็ได้ชื่อว่าเป็นแต่ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่รู้ สังคมผู้ปกครองจะเป็นคำตอบให้เราเองแต่ก็อยากฝากน้องๆไว้ว่า if you can dream you can do it ฝันและลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงนะ ครับขอบคุณมากครับ